สวัสดีค่ะ วันนี้เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ ใครที่อยากรู้ตำนานเกี่ยวกับไพ่บ้างคะนะ วันนี้นะคะ ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ ถือว่าไม่บังเอิญนะคะ เนาะ ใครที่ไม่ได้ฟังคลิปนี้อยากจะบอกว่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ฟังคลิปนี้หรือดูคลิปนี้จนจบนะคะ เพราะคุณรู้ไหมคะว่าไพ่ที่คุณดูประจำอะค่ะนะคะ ตำนานเขาเป็นยังไงบ้างอยากรู้กันไหมคะนะคะอ่าไพ่นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะ จะพามารู้จักตัวละครนะคะของกรีกนะคะ ของชาวกรีกนะคะอ่าจนกลายมาเป็นไพ่ยิปซีนะคะ ที่ประเทศไทยนิยมใช้กันมากที่สุดนะคะอ่านะคะ ในสำรับนี้เนาะอ่ะมาดูกันสิคะว่าในสำรับเนี้ยนะ ใครนะคะที่เป็นมหาเทพที่ใหญ่ที่สุดเนาะของตำนานกรีกนะคะอ่ะเดี๋ยวหาให้นะอ่ามหาเทพที่ใหญ่ที่สุดนะคะนะเทพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและก็กล้าหาญเป็นผู้กล้านะคะ เป็นเทพแห่งจักรพรรดิเลยนะคะอ่าเป็นจักรพรรดินะเป็นซูสหรือเรียกอีกได้อย่างหนึ่งว่าซีอุยนะคะอ่าองค์เทพองค์นี้นะคะเป็นบุตรของโคนัสนะคะ ซึ่งเป็นบุตรคนสุดท้องของโคนัสนะคะ โคนัสนะคะ พ่อของเขาเองนะคะ มีลูกชาย มีลูกสาวรวมด้วยหกคนนะคะ รวมกันหกคนนะ โคนัสเป็นคนสุดท้องนะคะ เป็นลูกชายคนสุดท้องคนที่หกนะคะอ่าพ่อของเขานะคะ ด้วยความที่ว่าไปแย่งชิงบัลลังก์นะคะ จากพ่อของตนเองมา จึงโดนสาปนะคะ ว่าถ้าตัวเองมีลูกก็ขอให้ลูกนะคะ โค่นบัลลังก์ตัวเองลงเช่นกันเหมือนอย่างที่ตัวเองทำนะ โคนัสนะคะ จึงกลัวนะคะ ออกลูกนะคะ แฟนนะคะ มเหสี มีลูกคนไหนก็กลืนกินลงท้องจนหมดนะคะ จนคนสุดท้องก็คือซูสมหาเทพองค์นี้นะคะ ซูสมหาเทพองค์นี้นะ พระมเหสีนะคะ ด้วยความที่ อยากให้ลูกตัวเองรอดนะคะ คนสุดท้องเนี่ยก็เลยนะคะ เอาก้อนหินห่อผ้าขาวให้กับสามีตัวเองกลืนกินลงท้องนะคะ สามีตัวเองก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็เข้าใจว่าลูกคนสุดท้องก็ได้กลืนกินลงท้องไปแล้วนะคะอ่าซึ่ง ซูด นะคะ หรือมหาเทพองค์นี้นะ เขารอดค่ะ เขารอดและพระมเหสีก็เอาไปให้ นางระบำนะคะ ใต้ท้องทะเลนะคะ เลี้ยงดูจนโตนะคะ พอเลี้ยงดูจนโตเสร็จนะคะ ซูดจึงได้เข้าโค่นบัลลังก์นะคะ ของโคนัสนะ ซึ่งเป็นพ่อของตนเองนะคะ ชนะนะคะ ชนะบัลลังก์นะคะ แต่กว่าที่เขาจะได้ขึ้นมาเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะคะ หรือเป็นมหาเทพนะคะ คือที่สุดนะ ปกครองทุกอย่างจักรวาลนะคะอ่า แต่เขาก็ไม่ได้ยึดอำนาจนะคะ เขายังแบ่งอำนาจนะคะ ให้กับ พี่น้องของเขานะคะ ร่วมกันห้าคนนะ ที่โคนัสกลืนกินลงท้องนะคะ อ่า ซุดนะคะ ได้ทำน้ำสำรอกนะคะ ซึ่งเป็นน้ำทิพย์นะ ให้กับโคนัส ซึ่งเป็นพ่อของตัวเองกินนะคะ เพื่อที่จะได้สำรอกและคลายลูกๆ หรือพี่น้องเขาออกมานั่นเองนะคะ ทั้งหมดห้าองค์นะคะ ห้าองค์นะ และซุดก็ไม่ได้ฆ่านะคะ ไม่ได้ฆ่าพ่อของตนเองนะคะ จึงนำพ่อของตนเองนะคะ ไปปล่อยนะคะ ไปปล่อยไปอยู่ป่าเลย ไปปีกวิเวกอยู่คนเดียวนะคะ อ่า ที่เงียบเหงา นะคะ ปล่อยป่าเลยนะคะ เอาไปปล่อยเลยนะคะ อ่า ที่เขานะคะ อ่า และอยากจะบอกว่า โคนัสก็ได้กลายเป็นนะคะ ฤาษีนั่นเองนะ มีวิชามีความรู้แต่ด้วยก็ปีกวิเวกนะคะ อ่า เก็บตัวเงียบนิ่งนะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะ ไปอยู่ตรงเขาที่ไม่มีใครเลยนะคะ อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ถ้าใครชอบในเรื่องของทวยเทพอีกนะ ใครอยากจะฟังต่อนะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะว่าอยากฟังต่อนะคะ อ่า เดี๋ยววันหลังนะคะ เราจะมาอัดคลิปนะคะ ทวยเทพลูกของโคนัสอีกทั้งห้าพระองค์นะคะ ที่ ปกครองนะคะ บ้านเมืองต่อนะ ซึ่งซูดนะคะ เป็นคนแบ่งอำนาจให้พี่น้องของเขาได้ปกครองนะคะ เพราะเขาได้เข้ายึดบัลลังก์ พ่อของตัวเองชนะจนเขาได้เป็นจักรพรรดิค่ะ
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ